สวัสดีครับ ผมชีเฉียวหัว
สวัสดีค่ะ คุณหมอเนคุณปูพี่เป็น FC จากเบลเยียมติดตามมาจากการทำงานของหมอเน สุดสยามทัพทิมดี อันนี้เป็นชื่อเดิมนะครับ ชมรมแคคตัส โอ้อันนี้ก็ เป็นตัวเล็กๆคนหนึ่งในวงการนะครับ ขออนุญาตส่งวิก3ชิ้นมาให้คุณปูไว้ใช้งานสลับสับเปลี่ยนทำความสะอาดได้ อ๋อขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ3อันเลยขอบคุณมากครับ เดี๋ยวปูกลับมาเดี๋ยวปูเข้ากรุงเทพนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ปูดูนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับ ผมหำเท่าไห อันเดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งเดี๋ยวมีอีกคนหนึ่ง ดีครับ อันนี้ คุณแม่สมโชคนะครับ <laughs> ตายกูตาย แบบนี้สมโชคจะรักบ้างไหม
เอาไหม
เฮ้ยถ้าผอมนี่เป็นพระเอกหนังจีนได้เลยนะเนี่ย
เอาใหม่พี่พูดใหม่
สวัสดีครับ ผมชีเฉียวหัว ผมชีเฉียวหัว เดี๋ยวให้ปูใส่ครับ ขอบคุณมากครับ